ด่วนทันคือทัน รัฐบาลไทยเจ๊ฟองเบียร์งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ให้มาแล้ว ผลงานดีแตกติดๆทั้งบนและล่างงวดนี้ ก็ขอให้โชคดี ปังๆ เฮงๆ กันทุกคนนะคะ ก่อนอื่นคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ใบนี้ก็เป็นผลงานเก่าผลงานเด่นนะคะ ที่ผลงานเข้า 86 ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2564 และต่อมารัฐบาลไทยวันที่ 17 ที่ผ่านมาก็เข้าที่ 92 และ 59 นะคะสำหรับชุดตัวเลขของเจ๊ฟองเบียร์ก็ไม่เยอะนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ติดตามเจ๊คนเดียวนะคะ ถูกคือถูกนะคะ เข้าคือเข้านะ
ไปชมตัวเลขรัฐบาลไทยเจ๊ฟองเบียร์งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์กันเลยค่ะ รัฐบาลไทยเจ๊ฟองเบียร์ฟันที่ 8 ตัวเจาะ 81 87 89 เม็ดเดียว 83 ชุด 3 ตัว 483 483 ก็อย่าลืมตัดเล่น 2 ตัวด้วยนะคะ 48 84 43 และ 34 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภกับเจ๊ฟองเบียร์งวดที่ 3 กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลเจ๊ฟองเบียร์
Caliente.
Caliente.